สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับที่ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติจีนไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับซึ่งต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับโอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติไทยเนี่ยยังมีอยู่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเกมที่เราต้องไปลุ้นกันหน่อยนะครับเราต้องชนะสิงคโปร์จีนต้องแพ้เกาหลีแบบนี้แต่ว่าในเรื่องของการเข้ารอบเนี่ยทีมชาติไทยยังคงลุ้นได้แน่นอนนะครับซึ่งวันนี้เกอร์ก็มีคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนหลังเกมมาฝากเพื่อนๆด้วยแบบสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับและหลังเกมของทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เรามาพูดคุยกันครับทีมชาติไทยครับวันนี้นะครับแข่งขันกับทีมชาติจีนนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ในมุมของโอ๊กเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะในการที่เราไปเสมอกับทีมชาติจีนมาได้ในบ้านของเขานะครับหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถามว่ารูปเกมของเรานะครับยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอยู่ไหมเนี่ยก็แน่นอนยังคงต้องมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการจบสกอร์ถ้าเราจบได้คมกว่านี้นะครับโอกาส สองศูนย์ เนี่ยมีแน่ๆนะครับแต่พวกเราก็ไม่สามารถจบสกอร์เป็น สองศูนย์ ได้จนสุดท้ายเนี่ยเราก็โดนทีมชาติจีนตีเสมอมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่โดยรวมแล้วครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยวันนี้ทำผลงานได้ในมุมของโอ๊กนะโอ๊กถือว่าสอบผ่านนะครับแต่ว่าส่วนที่ต้องเพิ่มเติมส่วนที่ต้องแก้ไขก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะครับแอดชอบทีมเวิร์คของทีมชาติไทยนะวันนี้ถือว่าเกมสวนกลับเนี่ย ทำได้ดีเลยทีเดียวอาจจะเหลือแค่จังหวะจบสกอร์ครับที่เราจะต้องทำให้ดีมากกว่านี้อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะต้องไปทำการบ้านกันสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการจบสกอร์นะแต่โอ๊กเชื่อว่าทิศทางของทีมชาติไทยเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะก็แอบเสียดายจังหวะที่เราอาจจะจบสกอร์ชนเสาชนคานอะไรไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้ามองในมุมกลับกันเนี่ยฝั่งของจีนเขาก็ทำเขาเรียกว่าทำหมูหกไปไม่น้อยอ่ะจังหวะการยิงเหินของเขานะครับในจังหวะจุดโทษจังหวะการยิงชนเสาของเขาก็มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมองว่าโชคของทั้งสองทีมนะวันนี้อาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยเข้าข้างกันสักเท่าไหร่นะครับจบสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยแอดว่ายุติธรรมและโอ๊กก็ว่าเหมาะสมกับทั้งสองทีมแล้วนะครับส่วนในเรื่องโอกาสเข้ารอบครับทีมชาติไทยของเรานะครับตอนนี้มีอยู่ห้าคะแนนส่วนทีมชาติจีนเนี่ยมีอยู่แปดคะแนนนะครับเกมนัดหน้าครับวัดกันที่ประตูได้เสียอย่างแน่นอนเพื่อนๆทีมชาติไทยครับเราต้องชนะสิงคโปร์ให้ได้นะครับ สองศูนย์ อ่ะสมมุตินะแล้วทางฝั่งของทีมชาติจีนเนี่ยก็ไปแพ้เกาหลีใต้ สองศูนย์ แบบนี้ทีมชาติไทยของเราจะเข้ารอบทันทีนะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็ทางฝั่งนู้นนะเกาหลียิงจีนหนึ่งลูกไทยยิงสิงคโปร์สามลูกก็โอเคเราก็ได้เข้ารอบเหมือนกันนะเพื่อนๆนะซึ่งในรายละเอียดในเรื่องของประตูได้เสียเนี่ยมันออกได้หลายหน้ามากๆเพื่อนๆมันจะเป็นแบบคือทีมชาติไทยของเราคือไปดูประตูได้เสียขอให้มากกว่าจีนก็เป็นพอนะแต่ในมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอ๊กมองว่าเกาหลีเนี่ยยิงทางฝั่งของจีนเนี่ย สองศูนย์ เขายิงได้แน่ๆเราเองเนี่ยครับยิงสิงคโปร์ สองศูนย์ ให้ได้โอ๊กเชื่อว่าก็เป็นอะไรที่โอเคแล้วนะครับโอ๊กเชื่อว่าในเกมนัดหน้าทีมชาติไทยเจอกับสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นเกมที่ตัดสินแล้วล่ะเราทำตัวเองให้ดีครับโอ๊กว่าเรายิงไปเป็นไปได้นะยิงไปเลย สามสี่ ลูกนะครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ก็ยิ่งดีนะครับแล้วส่วนเกาหลีเนี่ยโอ๊กเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาชนะจีนแน่ๆนะค แต่ถ้าเราชนะสิงคโปร์นะครับ สามศูนย์ เราก็ได้เข้ารอบเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าเราทำตัวเราให้ดีนะส่วนเกาหลีจะยิงให้เราเท่าไหร่เนี่ยก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าทีมชาติไทยของเราคว้าหนึ่งแต้มกลับมาไม่ได้แย่ขนาดนั้นกับสถานการณ์ณตรงนี้นะแต่ถ้าเราแพ้เนี่ยอันนี้แย่เลยนะครับแต่พอเราได้ผลเสมอกลับมาไปลุ้นต่อในเกมสุดท้ายครับน่าจะเป็นอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่านพอสมควรนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรานะก็เดี๋ยวรอเชียร์รอเป็นกำลังใจนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆจะเจอกับสิงคโปร์นะครับส่วนเกาหลีเองนะพวกเขาก็จะเจอกับทีมชาติจีนครับทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนกันสักนิดนึงครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดุเดือดอย่างมากเลยนะครับเขาบอกว่าผลเสมอเหมือนจะดีนะแต่พวกเรายังมีโอกาสตกรอบสูงและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันดีใจมากๆในจังหวะที่ตีเสมอมันเหมือนประตูที่ทำให้เรามีความหวังและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้ประตูตีเสมอเราตกรอบแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องเฉลิมฉลองในประตูที่ตีเสมอแต่ลืมนึกขึ้นไปว่าผลเสมอก็ไม่ใช่ผลดีกับเราและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยมาดีจริงๆพวกเราเกือบเสียท่าให้เขาแล้วผลเสมอก็ถือว่าโอเค และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราได้เปรียบในเรื่องความสูงแต่วันนี้พวกเราไม่สามารถทำอะไรทีมชาติไทยได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการที่พวกเรามีเซนเตอร์ตัวใหญ่เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีแต่ว่าความคล่องของนักกีฬาไทยเขาคล่องกว่าเราเยอะมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องไปเสมอกับเกาหลีใต้ให้ได้คือถ้าจีนเสมอเนี่ยเขาเข้ารอบเลยนะเพื่อนๆนะแต่แอดเชื่อว่าเกาหลีใต้ยิงให้ได้นะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมจีนของเราเจอกับทีมชาติไทยบอกตรงๆว่าพวกเราเนี่ยเล่นสู้เขาไม่ได้ยังดีที่เราเสมอกับเขาได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโชคดีที่ยังอยู่ข้างเรานะเราสามารถตีเสมอได้ไม่งั้นถ้าเราแพ้เราตกรอบแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเฮ้ยพวกเรารอดไปทีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโอเคแหละเป็นเกมที่ดีแต่ผลเสมอฉันคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสตกรอบนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราต้องได้หนึ่งแต้มจากเกมในรอบถัดไปฉันคิดว่าเราน่าจะมีโอกาสเข้ารอบนะเกมหน้าต้องได้หนึ่งแต้มนะในมุมมองของแฟนชาวจีนนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดความสามารถพวกเราเนี่ยทำได้แค่เสมอทีมชาติไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมจีนเล่นได้ดีทีมชาติไทยก็เล่นได้ดีคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประตู หนึ่งหนึ่ง เนี่ยคือประตูสำคัญมากๆถ้าไม่ได้ประตูนี้พวกเราตกรอบแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติจีนทำผลงานได้ดีนะวันนี้ฉันคิดว่าทีมชาติไทยก็ทำได้ดีผลเสมอเนี่ยยุติธรรมกับทั้งสองทีมและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฟุตบอลทีมชาติจีนเนี่ยทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะแต่ฉันคิดว่าเกมนัดหน้าถ้าเราแพ้เกาหลีใต้เยอะพวกเราก็อาจจะตกรอบและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟุตบอลทีมชาติของเราเนี่ยยังไม่มีเสถียรภาพที่ดีพอทีมชาติไทยพวกเขาทำได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราไล่ตีเสมอทีมชาติไทยแบบโชคช่วยฉันคิดว่าถ้าเจอกันอีกเนี่ยจีนของเราน่าจะแพ้ทีมชาติไทยอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติจีนทำเต็มที่แล้วผลงานนัดหน้าฉันคิดว่าจะตัดสินทุกสิ่ง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราทำผลงานได้ดีนะทีมชาติไทยก็แข็งแกร่งฉันว่า หนึ่งหนึ่ง เนี่ยโอเคแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติจีนเกมรุกดูวูบวาบดีทีมชาติไทยเกมรับก็แข็งแกร่งผล หนึ่งหนึ่ง เนี่ยฉันคิดว่าเป็นอะไรที่โอเคสำหรับทั้งสองฝ่ายและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจีนเนี่ยเล่นดีเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเองนะฉันคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะเราหลายครั้งด้วยซ้ำและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคงจะต้องไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากๆและทีมชาติจีนเองก็คงจะเจอกับงานที่ยากลำบากในการเจอกับเกาหลีใต้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการป้องกันของทีมชาติไทยเข้มงวดเราต้องเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกให้ดีกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาฉันคิดว่าพวกเราจะต้องซ้อมให้มากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฟุตบอลทีมชาติเนี่ยพวกเราเสมอทีมชาติไทย หนึ่งหนึ่ง มันเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะวันนี้ไทยมาดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเหมือนเสมอจะดีนะแต่โอกาสตกรอบของพวกเราเนี่ยยังสูงมากๆเลยนะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าพวกเขาจริงๆแฮปปี้กับสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะนะครับแฟนๆชาวจีนเขาบอกว่าทีมชาติไทยเล่นแบบเนี้ยแล้วจีนเล่นแบบเนี้ยเขาได้มาหนึ่งแต้มเนี่ยพวกเขาโอเคแล้วนะครับซึ่งในมุมมองในการเข้ารอบเนี่ยแฟนๆชาวจีนหลายๆคนเขาก็ดีใจนะที่ตีเสมอได้แต่พอมันนึกดูอีกทีกลายเป็นว่าเกมนัดหน้าถ้าพวกเขาแพ้เกาหลีทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์เยอะๆพวกเขาก็ตกรอบได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอุ๊กมองว่าสถานการณ์ของจีนกับไทยตอนนี้คือก็ ห้าสิบห้าสิบ นะที่ใครจะเข้ารอบใครจะตกรอบนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูในนัดหน้าครับเพื่อนๆวันที่สิบเอ็ดดุเดือดอย่างแน่นอนครับทั้งจีนเกาหลีไทยสิงคโปร์ดวลกันเดือดแน่ๆครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับที่เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองศูน๐ เจ็ดพัน ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต